กราบสวัสดีชาว FANTECH Thailand ทุกท่าน น้องๆเคยสงสัยกันไหมครับว่ามาโครคืออะไร สามารถทำอะไรได้บ้าง วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจภายใน 5 นาทีกันครับผม อันดับแรกมาโครคืออะไร มาโครคือการนำชุดคำสั่งในการกดมาไว้ในปุ่มปุ่มเดียว ยกตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการพิมพ์คำว่า FANTECH เพียงแค่คุณป้อนคำสั่งลงไปที่ MOUSE คุณก็สามารถพิมพ์คำว่า FANTECH โดยการคลิกแค่ปุ่มปุ่มเดียว MS ย่อมาจาก millisecond หรือที่หลายๆคนเรียกกันว่า millisec โดย millisec คือหน่วยวัดเวลา 1,000 millisec มีค่าเท่ากับ 1 วินาที ซึ่งการนำมาใช้กับมาโครมันมีหน้าที่เป็นระยะเวลาห่างระหว่างคำสั่ง ยกตัวอย่างเช่น หากเราต้องการตั้งกและขอ ซึ่งมีระยะเวลาห่าง 1 วิ เราจะตั้งค่า millisec 1,000 ไว้ระหว่าง 2 คำสั่ง หากเราต้องการตั้ง 2 วิให้ตั้ง 2,000 millisec หากเราต้องการตั้ง 3 วิให้ตั้ง 3,000 millisec ครับผม มาโครมีทั้งหมด 3 ฟังก์ชัน 1. Run until release คือการกดค้างเพื่อทำงานและปล่อยเพื่อหยุด เช่น เราเซตมาโครเลข 1 ไว้ เรากดค้างเพื่อให้มันทำงานไปเรื่อยๆ พอเราปล่อยมันก็จะหยุดทำงาน 2. Run until click คือการกด 1 ครั้งเพื่อทำงาน และกดอีก 1 ครั้งเพื่อหยุดทำงาน เช่น เราตั้งมาโครเลข 1 ไว้ เรากด 1 ครั้งเพื่อให้มันกดเลข 1 ไปเรื่อยๆ พอเรากดอีก 1 ครั้งมันก็จะหยุดทำงาน 3. Repeat คือการตั้งรอบหรือกำหนดการทำงาน เช่น เราตั้งเลข 1 1 รอบ มันก็จะกด 1 รอบ แต่ถ้าเราตั้ง 10 รอบ มันจะกดเลข 1 10 ตัว และหยุดทำงาน อันดับแรกเราจะต้องทำการสร้างกรุ๊ปก่อน โดยการกดบวกตรงนี้ฮะ แล้วก็ทำการแก้ชื่อนะครับ เป็นชื่อที่เราต้องการ ผมใส่เป็น 1 2 และอันดับถัดมาจะเป็นในส่วนของการใส่มาโครเป็นชื่ออีกทีหนึ่งพอเราใส่เสร็จปั๊บนะฮะ เราต้องทำการ record เพื่อบันทึกปุ่มที่เราต้องการตั้ง ตอนนี้ผมเซตไว้เป็น 1 2 พอเซตเสร็จต้องกด stop ก่อนนะ แล้วก็มาเปลี่ยนในส่วนของ delay ว่าเราจะใส่เท่าไหร่ ก็ใส่ตามที่เราต้องการได้เลย ผมใส่เป็น 10 แล้วกัน ใส่ครบนะ ทุกอันมันจะได้วิ่งเท่ากัน แล้วก็มาเลือกในส่วนของฟังก์ชันที่จะใช้ พอเลือกเสร็จให้กด apply ด้วยเพื่อบันทึกแล้วก็ไปที่หน้ามาโครให้ไปเซตว่าเราจะใส่ที่ปุ่มไหน ผมเลือกปุ่มที่ 5 เลือกกรุ๊ปแล้วก็เลือกมาโครแล้วกด apply พอกด apply เราก็จะมา test ให้ดูว่ามันจะทำได้จริงไหมอันนี้ผมเลือกไปกดค้างนะ กดไปเรื่อยครับ พอเราปล่อยมันก็จะหยุดทำงาน กดอีกทีนึงนะครับ กดค้างไว้ พอกดค้างไว้เรื่อยครับ พอเราปล่อย มันก็จะหยุดทำงานเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้ครับ เบื้องต้นจริงๆอะเซตไม่ยากเลย อันนี้ผมจะมาลองกับเกมแท็บๆนะครับ กดธรรมดาก็จะได้ประมาณนี้ มันก็จะไม่เร็วเท่าการใช้มาโคร แต่ถ้าเราใช้มาโครนะครับ มันจะไวกว่านี้เยอะ ผมเลือกเป็น run until click ซึ่งจะคลิกครั้งหนึ่งแล้วก็คลิกอีกครั้งเพื่อหยุดทำงาน ผมจะทำให้ดูนะครับ ผมก็จะปล่อยเลยนะกดครั้งเดียวพอ ไม่ต้องกดอะไรเยอะนะครับ มันก็จะฟันไปเรื่อยๆครับ แล้วกดอีกหนึ่งครั้งครับ เพื่อหยุดทำงาน กดหนึ่งครั้งครับ เพื่อทำงาน แล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อหยุดนะครับ หรือว่าจะกดค้างก็ได้นะครับ เรากด apply ก่อนนะครับ แล้วก็กดค้าง กดค้างก็จะฟันนะฮะ เดี๋ยวพอเราปล่อยมันก็จะหยุดทำงาน แล้วก็ปล่อยก็จะหยุดทำงาน หรือว่าจะรับไปรอบก็ได้ ตั้งไว้10ทีพอ แล้วกด apply แล้วก็ฟัน ก็ประมาณนี้ครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆของ FANTECH ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ หากใครที่สนใจอุปกรณ์ gaming gear ที่มีคุณภาพและราคาสบายกระเป๋า สามารถสั่งซื้อได้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ